คำคมนั้นออกมาจากปากแต่รักเธอมากๆนั้นออกมาจากใจเออเธอหวานเจี๊ยบ โอเคกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยจ้ะวินาเกมของพี่ริงจริงจอยของเราครับผมมันกี้เข่งมาจากกันเลยดีกว่าพี่ดิจ๋าพี่จ๋ามาวันนี้จุดที่สี่ร้อยแปดเป็นที่ไอ้เฉยเฉย โอ้เธอหวานเจี๊ยบมาก่อนเลยครับ เฮ้ย มีอะไรต่อเพื่อน แล้วไง แล้วหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองก็ต้องเป็นสี่อ้าวมาเต็มกระเบินมาสามบวกเก้าสามบวกเก้าเปิดมาดอกแรกก็แรกเลยพี่ดอกต่อไปขอให้ขบองหน่อยบองบองอยู่ไหนบองบองอาบิลลาบองอาบิลลาบิลลาบิลลาบองอ้าสวยงามนี่ครับโอ้โหเก็บไปเยอะคูณสามมาดอกนี้หนึ่งเก้าแปดเคช่องสามลงมาเด้อลงมาเออหมาบองบองอ่ะ บองบองอ่ะบอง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 อ่ะ มีวายมาบัวบานสยามปีกบัวบานสยามปีกมามีเอไหมเงงเงงเงงเงเอ้ยเอชา เอชาชาตาตาตาอร่อยนี่เออ เจมาก่อนหนึ่งดอกเบาๆไปสองหนึ่งศูนย์ครับคิวสามโอ้ยคิวสามไปไหนอะ ทำไมอะเบิร์ดพันสองเองเหรอจะกระจี้ไปเป้ากาไปเบสสี่สิบยังแจ๋ว แจ๋วไม่แจ๋วไม่รู้ไปสี่สิบกว่าเพื่อนเออชื่อว่าดอกแรกผ่านไปดอกสองดอกสามก็ค่อยผ่านไปลงอีกพี่ป้าภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้จากกีตา อยู่ในจ้า อยู่นี่จ้าทุกสบายกันหรือเปล่า มาแล้วจ้าไปก่อนนะ สวัสดี มาผมเป็นสี่สิบ แล้วไงเปิดมามีวายโอเคถือว่าปังปุริเย่บัวบานสยามปิ่นกับเป็นสีชมพูน่ะโอ้โห ไม่ให้วายพูดดิเออไอ้บอง มาดอกที่หนึ่งหกส่วนไหลคิวสามไอ้ ไอ้ อานุอามีอามีตาตุงตงตาตุงตงอามีการนุกาปูตาตุงตงอาทิตย์ไหลไปอานุกับคิวสองสามเอสองสองนาได้ไหมอ่า ได้หมดก็สดชื่นเลยมาหนึ่งพันดอกนี้บัวบานมาเพื่อน โอเคผมไปพันจอกครับ ไม่ไหม เอารู้เอารู้กามีตะตุงตังตะตุงตังอามีกบริกาโปพระตุงตังพระตุงตัง โอ้ยเจไม่ไหล ไปเก้าร้อยหกสิบ มีไหมคนดีคนดีของพ่อบองคู่กันสวยงามไหมครับดอกนี้ไปโอ้ หวานเจี๊ยบมาสองพันสามนี่ว่า ไปเบียร์สองร้อยเลยมาวัดไปเลยครับ มาดิอาสิบมาก่อนอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบประมาณสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นโอเคมาเต็มกระรองใจโลกนี้เต็มกระเบลไม่กล่าวครับจะไดีครับพี่ครับโป้งไปดีครับสามหมื่นสองพันสี่ร้อยมาเออหวานเจี๊ยบกูและอะไรไหมครับเออโอเควันนี้กำไรวันนี้มันสามหมื่นหกนะโอ้โหสุดจัดจริงด้วยครับพี่ดิงจริงด้วยแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันให้ด้วยไว้เจอกันใหม่เนาะบ๊ายบายถึงกัน